Hello everyone from upstate New York. สวัสดีทักทายจากรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้จะมาปลูกดอกไม้ในกระถางนี้นะคะ แต่อาจจะแตกต่างกับการปลูกที่บ้านของเพื่อนๆเนาะ เราจะปลูกแบบจัดเป็นกระถางนะคะ เราก็คือเราค่อนข้างจะเว้นช่องว่างน้อยนะคะ กึ่งปลูกแล้วก็กึ่งกึ่งจัดไปในตัวนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าเวลาเราซื้อ arrangement หรือว่าดอกไม้ที่ดอกไม้สดนะคะ เขาก็จะไปเลย แต่อันนี้เราก็จะเป็นการกึ่งปลูกแล้วก็กึ่งจัดนะคะ So today I'm just gonna uh, planting this urn planter. The way that I plant, it might not have a lot of room to grow. I'm sort of uh, arrange and uh, planting in the same way. Some people, they bring it to the cemetery for during Memorial Week or the summer long. So first start with the spike plant in the center and clean the geranium and some mixture. That that's a concept. Also, some uh, sometimes we plant a trailing flower around to let them uh, trail down. Like I said, we don't have a lot of room in this small urn planter. ก็เป็นกึ่งจัดแล้วก็กึ่งปลูกด้วยนะคะ ภาชนะนี้ลูกค้าเขาจะซื้อไปที่สุสานช่วง Memorial Week ที่เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะ หรือไม่ก็ไปทีหลังตั้งทั้งซัมเมอร์เลยนะคะ เปิดไฟนิดนึง ก็เริ่มด้วยต้น spike นะคะ ตรงกลางเนาะ ใบเขาจะเป็นเหมือนกับตะไคร้นะคะ แล้วก็ตามด้วยดอกดอกเจเรเนียมนะคะสองข้างเนาะ แล้วเราก็เหมือนกับเวลาก่อนจะปลูกนะคะ เราก็ทำความสะอาดใบให้เรียบร้อย ใบแห้งแล้วก็ดอกแห้งๆก็เอาออกให้หมดเลยนะคะ ต่อจากนั้นก็ตามด้วยแคลิปาโควาดอกแคลิปาโควาหรือว่า Million Bell นะคะ ดอกนี้จะใกล้เคียงกับดอกพทูเนียนะคะ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า วันนี้เราเลือกแบบที่เป็นแบบซ้อนค่ะ ก็จะมีหลายแบบหลายสีนะคะ ไอเดียก็คือให้มีดอกไม้ที่ตรงกลาง แล้วก็พุ่มๆ แล้วก็ที่ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็เลื้อยลงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คนนะคะ เวลาเราปลูกเราได้จัดดอกไม้ก็คือสีแต่ละสีเราได้ออกแบบก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ หรือเพื่อนๆจะแค่ปลูกดอกเจเนียมแค่นั้นก็จบนะคะ แบบนี้ก็คือสองต้นก็พอแล้วค่ะ แค่ดอกเจเนียมอย่างเดียวเนาะ แล้วเขาก็จะโตแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ลักษณะที่เราปลูกเนาะ เราใส่ตรงดอกไม้เยอะนิดหน่อยนะคะ เราทำงานใน greenhouse ของแม่สามีนะคะ ตอนนี้มาช่วยเนาะ เป็นภาพเก็บตกตั้งแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็อันนี้ดอกไวโอลาค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หรือบางบางครั้งนะคะ เราก็ปลูกอ่า วิงกับวิงกับไวนะคะ เป็นไวอ่าเหมือนกับไม้ประดับที่เป็นเถานะคะ เขาก็จะเลื้อยลงมา ก็สวยงามดีค่ะ หรือเพื่อนๆจะเอาไอเดียแบบนี้นะคะ ไปจัดกับกระถาง urn แบบใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า urn เนาะ ลักษณะเขาจะเหมือนพานกระถางทรงพานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น wax begonia ใบสีทองแดงนะคะ เขาจะทนแดดมากกว่าใบสีเขียวค่ะ ก็ลักษณะกระถางนี้นะคะ จะปลูกเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดค่ะ ก็คือจะใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีดอกดาวเรือง แล้วก็อะไรใดๆ อันนี้จะเป็นแบบ combo. So this is a combo. So after we put the spike and geranium, make sure you clean the dry leaves or yellow leaves and some uh, dead blossom or dry blossom already. Then I just plant calibrachoa or trailing flower. So today I have a trailing uh, calibrachoa, the purple one double. The rest I just filled in, but if you plant it at home, make sure you do space it up, they grow better. Thanks for watching. See you next one.
ขอบ
ขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ.